หลังอายุ 60 หลายคนรู้สึกเหมือนร่างกายเริ่มทรุดลงควบคุมไม่ได้ เดินไม่กี่ก้าวก็ปวดข้อ มือเท้าชาเหมือนเลือดไม่ไหล ผิวแห้งเหี่ยวและกลางคืนก็นอนหลับไม่สนิท จนล้าเรื้อรังทุกเช้า หลายคนคิดว่าเป็นเพราะอายุ แต่จริงแล้วร่างกายไม่ได้อ่อนแรงเพราะเวลาอย่างเดียว มันอ่อนแรงเพราะขาดวัตถุดิบสำคัญที่ใช้ซ่อมแซมตัวเอง โดยเฉพาะสารอย่าง Collagen ที่เป็นโครงสร้างหลักของกล้ามเนื้อ ข้อ ผิวหนัง และระบบประสาทส่วนปลาย ร่างกายของเราไม่ได้หยุดสร้าง Collagen เลยแม้อายุเพิ่มขึ้น ปัญหาเกิดขึ้นเพราะเรากินไม่ถูกชนิด จนขาดสารตั้งต้นที่จำเป็นต่อการซ่อมแซม และสิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ สารตั้งต้นเหล่านี้ไม่ได้อยู่ในอาหารเสริมราคาแพงใด ๆ เลย แต่มันซ่อนอยู่ในพืชหัวธรรมดาที่กินกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยมองเห็นความสำคัญ พืชหัว 10 ชนิดนี้ช่วยกระตุ้นการสร้าง Collagen ตามธรรมชาติทำให้เลือดไหลเวียนดีขึ้น ลดอาการชาและทำให้ร่างกายอบอุ่นขึ้นอย่างรู้สึกได้ หลายคนเพียงเพิ่มพืชหัวที่ถูกชนิดลงในมื้ออาหารไม่กี่สัปดาห์ ก็กลับมาเดินคล่อง นั่งลุกง่าย และนอนหลับลึกขึ้น แบบที่ตัวเองยังประหลาดใจ คลิปนี้จะพาไปรู้จักพืชหัวเหล่านั้นทีละชนิด พร้อมวิธีใช้ที่เหมาะกับคนอายุเกิน 60 เพื่อให้ร่างกายเริ่มกลับมาซ่อมแซมตัวเองจากภายในอย่างมั่นคง
หลายคนคิดว่าการฟื้นฟูร่างกายต้องใช้ของแพง แต่ความจริง พืชหัวธรรมดาที่เรามองผ่านทุกวัน กลับเป็นรากฐานสำคัญของการสร้างพลังงาน และกระตุ้นกระบวนการสร้าง Collagen ภายในร่างกาย คู่แรกที่เหมาะกับผู้สูงวัย คือมันเทศและหัวบีทรูท ซึ่งช่วยกันเสริมทั้งระบบหลอดเลือด กล้ามเนื้อ และการสร้างเนื้อเยื่อใหม่ ผู้ที่กินสม่ำเสมอ มักเล่าว่า ขาเบาขึ้น ร่างกายอุ่นขึ้น และอาการชาที่ปลายมือปลายเท้าลดลงอย่างชัดเจน พืชหัวสองชนิดนี้ให้ผลค่อยเป็นค่อยไป แต่ลึกและปลอดภัย เหมาะอย่างยิ่งกับคนอายุเกิน 60 เมื่อหลอดเลือดทำงานดีขึ้น สารตั้งต้นของการสร้าง Collagen ก็ถูกส่งไปยังผิวหนัง ข้อต่อและปลายประสาทได้เต็มที่ นี่คือเหตุผลที่มันเทศและหัวบีทรูทถูกเลือกให้เป็นจุดเริ่มต้นของการฟื้นฟูร่างกาย
มันเทศเป็นพืชหัวที่อุดมด้วยวิตามิน A วิตามิน C และเบต้าแคโรทีน ซึ่งช่วยสนับสนุนกระบวนการสร้าง Collagen โดยตรง เพราะวิตามินซีเป็นตัวช่วยสำคัญในขั้นตอนเชื่อมเส้นใยในเนื้อเยื่อ เส้นใยชนิดละลายน้ำในมันเทศยังช่วยให้ระดับน้ำตาลนิ่ง ซึ่งจำเป็นมากสำหรับผู้สูงวัยที่มักมีปัญหาหลอดเลือดอ่อนล้า และมีอาการชาตามแขนขา มันเทศสีม่วงมีแอนโทไซยานิน ช่วยลดการอักเสบลึกในข้อและกล้ามเนื้อ วิธีกินที่ดีที่สุดคือการนึ่งหรืออบเพื่อลดการสูญเสียสารอาหาร การกินช่วงเช้าหรือกลางวัน ช่วยย่อยง่าย และลดแน่นท้องในตอนค่ำ หากกินคู่โยเกิร์ตแบบไม่หวาน หรือนมอุ่น จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสารตั้งต้นของ Collagen ได้มีประสิทธิภาพขึ้น
หลายคนที่เปลี่ยนมื้อเช้ามาเป็นมันเทศเพียงไม่กี่สัปดาห์ พบว่าการลุกเดินหลังนั่งนานดีขึ้น และอาการปลายมือปลายเท้าชาลดลง เพราะหลอดเลือดกลับมาทำงานดี ผลลัพธ์นี้เกิดขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ ไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพง เมื่อร่างกายตอบสนองดีขึ้นจากมันเทศ ก็ถึงเวลาสร้างความแข็งแรงให้ระบบหลอดเลือด เพิ่มขึ้นด้วยพืชหัวอีกชนิด ที่ช่วยขยายหลอดเลือดได้อย่างเด่นชัด
หัวบีทรูทมีไนเตรตและเบทาอีน ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ทำให้เลือดไปเลี้ยงปลายประสาทและกล้ามเนื้อได้ดีขึ้น จึงเหมาะมากกับผู้สูงวัยที่มีอาการมือเท้าชา นอกจากนี้ หัวบีทรูทยังมีวิตามินซี โฟเลต ไอออน และแมกนีเซียม ซึ่งเป็นสารตั้งต้นสำคัญต่อการสร้างและซ่อมแซม Collagen ทำให้ผิวหนังยืดหยุ่น กล้ามเนื้อแข็งแรง และข้อต่อทนต่อการใช้งานมากขึ้น ผู้สูงวัยควรบริโภคแบบนึ่ง หรือผสมในซุป เพื่อให้ย่อยง่าย หากดื่มเป็นน้ำควรผสมแครอทหรือขิง เพื่อให้ได้สารอาหารหลากหลาย ผู้ที่มีภาวะน้ำตาลสูง ควรกินในปริมาณพอดี เพราะหัวบีทรูทมีความหวานตามธรรมชาติ
เมื่อรวมมันเทศและหัวบีทรูทเข้าด้วยกัน ร่างกายจะได้รับทั้งพลังงานย่อยง่าย เส้นใยควบคุมน้ำตาล และสารตั้งต้นของ Collagen ที่ช่วยซ่อมแซมกล้ามเนื้อ ข้อและผิวหนังพร้อมกัน คู่พืชหัวนี้เหมือนกันกดปุ่มให้ร่างกายเริ่มฟื้นฟูตัวเองอีกครั้ง ทั้งในด้านความอุ่น ความคล่องตัว และปลายประสาทที่ทำงานชัดเจนขึ้น หัวข้อต่อไป เราจะเข้าสู่พืชหัวกลุ่มที่ช่วยปกป้อง Collagen และลดการอักเสบลึก ซึ่งเป็นสาเหตุสำคัญของอาการปวดข้อในผู้สูงวัย
เมื่อระบบหลอดเลือดเริ่มฟื้นตัวจากมันเทศ และหัวบีทรูท ขั้นต่อไปคือการเสริมวัตถุดิบที่ช่วยสร้าง และปกป้อง Collagen โดยตรง ซึ่งสำคัญมากสำหรับผู้สูงอายุที่ผิวแห้ง ข้อฝืด และกล้ามเนื้ออ่อนแรง พืชหัวสองชนิดที่โดดเด่นในบทบาทนี้คือ แครอทและหัวไชเท้า ทั้งคู่มีสารตั้งต้นที่ร่างกายใช้สร้างเส้นใยใหม่ในผิวหนัง ข้อต่อและปลายประสาท แต่ด้วยคุณสมบัติที่ต่างกัน จึงเสริมกันอย่างลงตัว แครอทช่วยเร่งการสร้างเนื้อเยื่อ ส่วนหัวไชเท้าทำหน้าที่ปกป้องและลดการอักเสบลึกภายใน ผู้สูงอายุจำนวนมากที่เพิ่มพืชหัวคู่นี้ในมื้ออาหาร พบว่าการเดินลื่นไหลขึ้น ผิวไม่แห้ง และอาการตึงเข้ายามเช้าลดลงอย่างชัดเจน
แครอทเป็นแหล่งเบต้าแคโรทีนชั้นดี ซึ่งร่างกายเปลี่ยนเป็นวิตามิน A ที่จำเป็นอย่างยิ่ง ต่อการสร้าง Collagen และการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ พร้อมกันนั้นยังมีวิตามินซีที่ช่วยให้กระบวนการเชื่อมเส้นใยเป็นไปอย่างแข็งแรง จุดเด่นของแครอทคือ ดูดซึมได้ดีขึ้น เมื่อปรุงด้วยน้ำมันเล็กน้อย เพราะเบต้าแคโรทีนละลายในไขมัน ผู้สูงวัยที่ระบบย่อยอ่อนแรง จึงเหมาะกับการกินแครอทสุก ไม่ว่าจะเป็นตุ๋นซุปหรือบดละเอียด การบริโภคอย่างต่อเนื่อง ช่วยให้ผิวชุ่มขึ้น ข้อต่อยืดหยุ่นขึ้น และกล้ามเนื้อฟื้นตัวหลังใช้งานได้ดีขึ้น นอกจากนี้แครอทยังมีสารลิวโทลิน ที่ช่วยลดการอักเสบในข้อ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักของอาการเจ็บและตึงเวลาเคลื่อนไหว
หลายคนที่เริ่มกินแครอทสุกเป็นประจำ มักพูดเหมือนกันว่า ข้อเข่าไม่ตึงง่ายเหมือนเดิม และเวลานั่งลุกก็รู้สึกเบาและไม่เจ็บจี๊ดเหมือนก่อน การเสริมสารตั้งต้นของ Collagen ทำให้เนื้อเยื่อในร่างกายฟื้นตัวอย่างสม่ำเสมอ โดยไม่ต้องพึ่งผลิตภัณฑ์ราคาแพง แต่เพื่อให้เส้นใยที่สร้างใหม่ มีความแข็งแรง และไม่ถูกทำลายจากการอักเสบเรื้อรัง
หัวไชเท้าเป็นพืชหัวที่มีวิตามินซีตามธรรมชาติสูงมาก จึงช่วยกระตุ้นกระบวนการสร้าง Collagen ได้ดีเยี่ยม จุดสำคัญคือหัวไชเท้ามีสารจากกลุ่มซัลเฟอร์ และสารไอโซทีโอไซยาเนตซึ่งมีบทบาทลดการอักเสบในกล้ามเนื้อและข้อต่อ คล้ายการทำงานของยาลดอักเสบอ่อนๆ แต่ปลอดภัยกว่า การลดการอักเสบแบบลึกเช่นนี้ทำให้เส้นใย Collagen ที่สร้างใหม่ไม่ถูกทำลายเร็วเหมือนเดิม นอกจากนี้หัวไชเท้ายังช่วยให้ตับกำจัดของเสียดีขึ้น ซึ่งส่งผลต่อฮอร์โมนและเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ วิธีที่เหมาะกับผู้สูงวัยคือกินแบบตุ๋นหรือซุปรวมกับแครอทเพราะช่วยให้ย่อยง่าย และได้ประโยชน์ร่วมกันหลายด้าน
เมื่อแครอทที่ช่วยสร้างเส้นใยใหม่ ถูกร่วมกับหัวไชเท้าที่ช่วยลดการอักเสบ และสนับสนุนการทำงานของตับ ร่างกายผู้สูงวัยจะรู้สึกว่าข้อเบาลง การเดินมั่นคงขึ้น และผิวไม่แห้งง่ายเหมือนก่อน
คู่พืชหัวนี้เหมือนเป็นการสร้างชั้นป้องกันให้ Collagen ที่ร่างกายสร้างขึ้นอยู่ได้นานและแข็งแรงขึ้น ในหัวข้อต่อไป เราจะเข้าสู่กลุ่มพืชหัวที่ช่วยทำงานเหมือนโล่ป้องกันเส้นใย Collagen จากความเสียหายของอนุมูลอิสระ ซึ่งเป็นตัวการทำให้ข้อเสื่อมและกล้ามเนื้ออ่อนแรงในผู้สูงวัย เมื่อร่างกายเริ่มสร้างและปกป้อง Collagen ได้ดีขึ้น ขั้นต่อไปคือการปิดประตู ไม่ให้เส้นใยเหล่านั้นถูกทำลายจากอนุมูลอิสระ และการอักเสบเรื้อรังที่สะสมตามอายุ พืชหัวคู่ต่อไปคือขิงและขมิ้น ซึ่งทำหน้าที่เหมือนโล่ป้องกันระดับลึก ช่วยให้ข้อไม่เสื่อมเร็ว และกล้ามเนื้อฟื้นตัวได้ดีขึ้น หลายคนอายุเกิน 60 ที่เริ่มเติม2ชนิดนี้ลงในอาหารประจำวัน มักรู้สึกว่าร่างกายอุ่นขึ้น เจ็บเมื่อยน้อยลง และอาการชาตอนกลางคืนลดลงอย่างเห็นได้ชัด ขิงช่วยกระตุ้นการไหลเวียน ส่วนขมิ้นช่วยลดการอักเสบด้านใน ทำให้เส้นใย Collagen ที่สร้างใหม่ถูกเก็บรักษาไว้นานขึ้น
ขิงมีสารสำคัญอย่างจิงเจอรอลและโชกอล ที่มีฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระสูง ช่วยป้องกันการทำลายเส้นใยในผิวหนังและข้อต่อ เมื่อร่างกายได้รับขิงสม่ำเสมอ หลอดเลือดจะขยายตัวอย่างเป็นธรรมชาติ ส่งเลือดไปเลี้ยงปลายประสาทได้ดีขึ้น จึงลดอาการมือเท้าเย็นหรือชาได้ชัดเจน ขิงยังช่วยลดการเกร็งของกล้ามเนื้อ ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้ผู้สูงวัย มักปวดน่อง หรือเป็นตะคริวตอนกลางคืน วิธีที่เหมาะคือการกินแบบต้มอ่อนๆในน้ำซุป หรือแช่ขิงในน้ำอุ่นเพื่อจิบตอนเช้า เพราะช่วยให้ระบบย่อยและระบบไหลเวียนเริ่มทำงานได้ดีตั้งแต่ต้นวัน
ผู้สูงวัยหลายคนที่เพิ่มขิงในอาหารเช้าบอกว่า ร่างกายอุ่นขึ้นเร็วกว่าเดิม และเดินหลังตื่นนอนแล้วไม่รู้สึกตึงหรือหนักข้อเหมือนเมื่อก่อน แต่เพื่อให้กระบวนการปกป้องเนื้อเยื่อสมบูรณ์มากขึ้น ต้องมีพืชหัวที่ช่วยลดการอักเสบลึก ซึ่งเป็นตัวการสำคัญที่ทำให้ข้อเสื่อมเร็ว และทำลายเส้นใย Collagen ที่สร้างขึ้นใหม่ และนั่นพาเราไปสู่พืชหัวที่คนเอเชียใช้มานาน แต่ไม่เคยรู้ว่ามันคือเครื่องมือฟื้นฟูที่ทรงพลังของผู้สูงวัย
ขมิ้นมีสารเคอร์คิวมิน ซึ่งเป็นหนึ่งในสารต้านการอักเสบที่มีงานวิจัยรองรับมากที่สุดในปัจจุบัน สารนี้ช่วยยับยั้งโปรตีนที่เป็นต้นเหตุของการอักเสบลึกภายในข้อต่อและกล้ามเนื้อ เมื่อการอักเสบลดลง เส้นใย Collagen ที่ร่างกายสร้างขึ้น จะอยู่ได้นานขึ้นไม่ถูกทำลายง่ายเหมือนเดิม ขมิ้นยังช่วยให้ตับทำงานดีขึ้น จึงส่งผลต่อฮอร์โมนและเอนไซม์ที่เกี่ยวข้องกับการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ ผู้สูงอายุควรกินขมิ้นคู่กับไขมันดีเล็กน้อย เช่น น้ำมันงา หรือน้ำมันมะกอก เพราะเคอร์คิวมินดูดซึมได้ดีขึ้นเมื่อมีไขมัน แบบต้มตุ๋นหรือน้ำขมิ้นอุ่น เป็นรูปแบบที่เหมาะที่สุด
เมื่อขิงที่ช่วยกระตุ้นการไหลเวียน มารวมกับขมิ้นที่ลดการอักเสบลึก คู่พืชหัวนี้จึงทำหน้าที่เหมือนระบบป้องกันร่างกายชั้นแรกของผู้สูงวัย หลายคนที่ลองต่อเนื่องไม่กี่สัปดาห์ รู้สึกว่าปวดข้อเบาลง นอนหลับดีขึ้น และอาการชากลางคืนลดลงอย่างชัดเจน ในหัวข้อถัดไป เราจะเข้าสู่พืชหัวกลุ่มที่ช่วยฟื้นฟูระบบลำไส้และการดูดซึม ซึ่งมีผลโดยตรงต่อคุณภาพของ Collagen และความแข็งแรงของกล้ามเนื้อในผู้สูงวัย เมื่อร่างกายเริ่มลดการอักเสบและระบบไหลเวียนดีขึ้น ขั้นต่อไปคือการเสริมรากฐานที่หลายคนมองข้ามที่สุด นั่นคือระบบลำไส้ หากลำไส้อ่อนแรงหรือดูดซึมไม่ดี ต่อให้กินพืชหัวที่มีสารตั้งต้นของ Collagen มากแค่ไหน ร่างกายก็จะนำไปใช้ได้น้อยลง พืชหัวคู่สำคัญในขั้นนี้คือเผือกและมันแกว ทั้งสองชนิดนี้ช่วยฟื้นฟูจุลินทรีย์ดีในลำไส้ เพิ่มการดูดซึมวิตามินและแร่ธาตุที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง Collagen รวมทั้งช่วยลดอาการท้องอืดที่ผู้สูงวัยเจอบ่อย หลายคนที่เคยลุกเดินแล้วรู้สึกขาไม่มีแรง พอกินพืชหัวคู่นี้กลับรู้สึกมั่นคงขึ้น ปรับสมดุลร่างกายได้ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด
เผือกเป็นแหล่งแป้งที่ร่างกายย่อยช้า ซึ่งเรียกว่าแป้งชนิดต้านการย่อย แป้งชนิดนี้ช่วยให้จุลินทรีย์ดีในลำไส้เติบโต และผลิตกรดไขมันสายสั้นที่จำเป็นต่อกระบวนการซ่อมแซมเนื้อเยื่อ นอกจากนี้เผือกยังมีแร่ธาตุอย่างแมงกานีสและคอปเปอร์ ซึ่งเป็นส่วนสำคัญของเอนไซม์ที่ร่างกายใช้ในการประกอบเส้นใย Collagen ให้แข็งแรงและยืดหยุ่น เผือกที่นึ่งหรือเคี่ยวให้เปื่อย จะเหมาะกับผู้สูงวัยที่สุด เพราะย่อยง่าย ไม่ทำให้ท้องอืด และช่วยรักษาระดับพลังงานให้คงที่ระหว่างวัน
หลายคนที่เพิ่มเผือกลงในอาหารประจำสัปดาห์ พบว่าขาไม่ลาเร็ว และเวลายืนหรือนั่งนานๆ ก็ไม่รู้สึกปวดหนักเหมือนก่อน เมื่อจุลินทรีย์ดีในลำไส้เพิ่มขึ้น ร่างกายก็สามารถดูดซึมวิตามินซีและวิตามิน A รวมถึงแร่ธาตุอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการสร้าง Collagen ได้เต็มประสิทธิภาพขึ้น แต่เพื่อให้ระบบดูดซึมทำงานสมบูรณ์ ต้องมีพืชหัวอีกชนิดหนึ่งที่ช่วยลดความร้อนภายใน เพิ่มความชุ่มชื้นให้เนื้อเยื่อ และช่วยให้เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงปลายประสาทได้ดีขึ้น
มันแก้วมีใยอาหารชนิดละลายน้ำสูง และมีสารอินูลิน ซึ่งเป็นอาหารของจุลินทรีย์ดี เมื่อจุลินทรีย์เหล่านี้เติบโต การย่อยและการดูดซึมสารอาหารก็เพิ่มขึ้นโดยตรง มันแก้วยังมีน้ำตาลธรรมชาติสูง ช่วยให้ผิวไม่แห้ง ข้อต่อไม่ตึงง่าย และช่วยให้ระบบประสาททำงานลื่นไหลมากขึ้น
นอกจากนี้ยังมีสารซาโปนินที่สนับสนุนการสร้าง Collagen และช่วยให้กล้ามเนื้อไม่ล้าเร็ว วิธีที่เหมาะกับผู้สูงวัยคือการกินแบบลวกหรือนึ่งเบาๆ หรือดื่มน้ำมันแก้วผสมขิง เพราะช่วยให้ลำไส้ทำงานได้ดี และลดอาการท้องผูกที่พบมากในวัยนี้
เมื่อเผือกที่ช่วยเสริมจุลินทรีย์ดี รวมกับมันแก้วที่เพิ่มความชุ่มชื้น และสนับสนุนการดูดซึม คู่พืชหัวนี้จึงเหมือนการวางรากฐานให้ร่างกายสร้าง Collagen อย่างมั่นคงจากภายใน หลายคนรู้สึกว่าขาแข็งแรงขึ้น การนั่งลุกเบาขึ้น และไม่ค่อยมีอาการชาตามปลายมือปลายเท้าเหมือนเดิม ในหัวข้อถัดไป เราจะเข้าสู่พืชหัวกลุ่มสุดท้าย ที่ช่วยเพิ่มความแข็งแรงของเนื้อเยื่อเชื่อมต่อ
หลังจากการฟื้นฟูระบบลำไส้และการดูดซึมแล้ว ขั้นต่อไปคือการเสริมความแข็งแรงให้เนื้อเยื่อเชื่อมต่อทั้งหมดในร่างกาย เนื้อเยื่อเหล่านี้ทำหน้าที่เหมือนเชือก ที่คอยยึดข้อต่อ กล้ามเนื้อและปลายประสาทให้มั่นคง หากอ่อนแรงแม้เพียงเล็กน้อยก็ทำให้ผู้สูงวัยเดินไม่มั่นคง ขาอ่อนแรงหรือมีอาการชาบ่อยครั้ง พืชหัวสองชนิดสุดท้ายที่ช่วยปิดงานซ่อมแซมนี้คือ หัวหอมใหญ่และกระเทียม ทั้งคู่เป็นของที่อยู่ในครัวเกือบทุกบ้าน แต่หลายคนไม่เคยรู้ว่ามีส่วนสำคัญต่อความแข็งแรงของหลอดเลือด ข้อต่อ และระบบประสาทอย่างมาก โดยเฉพาะในผู้สูงวัย
หัวหอมใหญ่เป็นแหล่งสารต้านอนุมูลอิสระอย่างคูเรเซติน และมีสารประกอบกำมะถันตามธรรมชาติหลายชนิด ที่ช่วยสนับสนุนการทำงานของหลอดเลือด และกระบวนการสร้าง Collagen สารกลุ่มนี้ช่วยให้ผนังหลอดเลือดยืดหยุ่นดีขึ้น เลือดไหลเวียนไปเลี้ยงกล้ามเนื้อ และปลายประสาทได้ทั่วถึง จึงลดโอกาสเกิดอาการชาปลายมือปลายเท้า และลดความเสี่ยงขาอ่อนแรง หัวหอมใหญ่ยังมีวิตามินซี ซึ่งเป็นตัวช่วยสำคัญในการประกอบเส้นใย Collagen ให้แข็งแรง ผู้สูงวัยเหมาะกับการกินหัวหอมใหญ่แบบตุ๋นหรือใส่ในซุป เพราะย่อยง่าย กลิ่นไม่แรงเกินไป และช่วยให้ได้รับสารสำคัญ โดยไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร
หลายคนที่เริ่มเติมหัวหอมใหญ่ลงในแกง ซุปหรือต้มผักเป็นประจำ มักสังเกตว่ารู้สึกตัวเบาขึ้น ยืนหรือนั่งนานๆ แล้วไม่ปวดตึงขาเหมือนเดิม เมื่อหลอดเลือดแข็งแรงขึ้น สารอาหารและสารตั้งต้นของ Collagen ก็ถูกส่งไปเลี้ยงเนื้อเยื่อเชื่อมต่อได้เต็มที่มากขึ้น แต่เพื่อให้เส้นใยที่สร้างขึ้นใหม่ ไม่ถูกทำลายจากการอักเสบ และความเครียดสะสมในร่างกาย ยังต้องการพืชหัวอีกชนิดหนึ่ง ที่ทำหน้าที่เหมือนกรอบป้องกัน และช่วยลดภาระให้หลอดเลือดทำงานเบาลง
กระเทียมมีสารสำคัญชื่ออะลีซิน ที่ช่วยยับยั้งกระบวนการทำลายเส้นใยเชื่อมต่อ
และช่วยลดภาวะอักเสบระดับลึก ที่เป็นสาเหตุให้ข้อเสื่อม และปลายประสาททำงานผิดปกติ กระเทียมยังมีซัลเฟอร์ ซึ่งเป็นองค์ประกอบสำคัญในการเชื่อมเส้นใย Collagen ให้แข็งแรงและยืดหยุ่น ผู้สูงวัยที่กินกระเทียมสม่ำเสมอ มักรู้สึกว่า ข้อไม่ติดง่าย การขยับตัวลื่นไหลขึ้น และความอุ่นที่ปลายมือปลายเท้ากลับมาดีขึ้น วิธีที่เหมาะที่สุดคือ การสับกระเทียมพักไว้สักครู่ก่อนปรุง เพื่อให้อัลลิซินทำงานเต็มที่ แล้วจึงใส่ในซุปหรืออาหารตุ๋นซึ่งย่อยง่ายและลดการระคายเคืองกระเพาะ
เมื่อหัวหอมใหญ่ที่ช่วยเสริมหลอดเลือดและเนื้อเยื่อเชื่อมต่อ ถูกรวมกับกระเทียมที่ปกป้องเส้นใยและลดการอักเสบ ร่างกายผู้สูงวัยจะเหมือนมีโครงสร้างใหม่ที่แข็งแรงจากภายใน หลายคนบอกว่าก้าวเดินมั่นคงขึ้น มือเท้าไม่เย็นง่าย และรู้สึกว่าร่างกายไม่ต้องพึ่งอาหารเสริมราคาแพงเหมือนเมื่อก่อน เมื่อพืชหัวทั้ง 10 ชนิด ถูกสลับกันในมื้ออาหาร ร่างกายจะค่อยๆ ซ่อมแซมตัวเองอย่างสม่ำเสมอ จนคนรอบข้างยังสังเกตได้ ในส่วนถัดไป เราจะสรุปวิธีปรับใช้พืชหัวเหล่านี้ ให้เหมาะกับผู้สูงวัย พร้อมคำแนะนำเล็กๆ ที่ช่วยให้ผลลัพธ์คงอยู่ยาวนานและปลอดภัยที่สุด หากคุณอายุเกิน 60 และกำลังรู้สึกว่าร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ปวดเมื่อยง่าย มือเท้าชา หรือนอนหลับไม่ลึก การเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ อย่างการเลือกพืชหัวที่เหมาะสมในแต่ละมื้อ อาจเป็นก้าวแรกที่เปลี่ยนคุณภาพชีวิตทั้งวัน พืชหัว 10 ชนิดที่เล่ามาตั้งแต่ต้นคลิป ไม่จำเป็นต้องกินทั้งหมดในครั้งเดียว เพียงเลือกวันละชนิด หรือสลับกันใน1สัปดาห์ ร่างกายก็จะเริ่มซ่อมแซมตัวเองทีละนิด แต่มั่นคง ถ้าคุณรู้สึกว่าข้อมูลวันนี้เป็นประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่พลาดเคล็ดลับสุขภาพสำหรับผู้สูงวัย ที่จะช่วยให้คุณใช้ชีวิตได้อย่างเบาสบายขึ้นทุกวัน และถ้าคุณมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับพืชหัวเหล่านี้ ไม่ว่าจะช่วยเรื่องข้อหลวม อาการชาหนิบ หรือการนอนหลับ ลองเล่าไว้ใต้คอมเมนต์ได้เลย เพื่อแบ่งปันให้เพื่อนๆรุ่นเดียวกันได้เรียนรู้ไปพร้อมกัน ช่องของเราตั้งใจทำเพื่อให้ผู้สูงวัยทุกคน มีความรู้ที่นำไปใช้ได้จริง และปลอดภัยที่สุด สุขภาพของผู้สูงวัยไม่ใช่เรื่องไกลตัว และไม่จำเป็นต้องพึ่งของแพงเลย แค่กลับมาดูแลร่างกายด้วยสิ่งที่ธรรมชาติให้ไว้ ร่างกายก็จะตอบสนองอย่างอ่อนโยน แต่ลึกซึ้ง ขอให้คุณมีความแข็งแรงทุกวัน เดินคล่อง นอนหลับดี และใช้ชีวิตได้อย่างมั่นใจ แล้วพบกันในคลิปถัดไปนะคะ สุขภาพดี เริ่มที่หนึ่งคำเลือกกินถูก ชีวิตก็เปลี่ยน